ในปี 2026 ขีปนาวุธที่โลกจับตามองมากที่สุดหนึ่งในนั้นคือ DF-17 หรือ DONGFENG 17 ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่พัฒนาโดยจีน ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และยังส่งผลต่อยุทธศาสตร์ระดับโลกอย่างชัดเจน DF-17 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นระบบขีปนาวุธแบบผสมผสานระหว่างจรวดขับดันระยะกลางกับหัวรบที่สามารถร่อนแบบความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Glide Vehicle HGV ชื่อว่า DF-ZF หัวรบชนิดนี้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกว่าเสียงถึง 5-10 เท่า และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศทำให้เรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูยากต่อการตรวจจับและตอบโต้ได้ทันเวลา DF-17 เริ่มเข้าสู่สายตาสาธารณะครั้งแรกในปี 2019 ระหว่างการสวนสนามของกองทัพจีน และในช่วงปี 2020 ถึง 2025 มีรายงานว่าขีปนาวุธชนิดนี้ได้ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายมากขึ้นในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนโดยเฉพาะในเขตตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งใกล้กับไต้หวันญี่ปุ่นและพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ ในรุ่นปี 2026 นั้น DF-17 ได้รับการปรับปรุงที่สำคัญหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ระหว่างการบินได้ เพิ่มความสามารถในการเจาะระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามที่มีความก้าวหน้าอย่างสหรัฐอเมริกา หรือญี่ปุ่น ในเชิงเทคนิค DF-17 มีระยะยิงประมาณ 1,800 ถึง 2,500 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรูปแบบของหัวรบและเงื่อนไขการยิง ซึ่งหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแม้กระทั่งฐานทัพของสหรัฐในกวมได้อย่างง่ายดาย หนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ DF-17 แตกต่างจากขีปนาวุธอื่นๆ ก็คือความสามารถในการบินด้วยความเร็ว hypersonic ซึ่งหมายถึงการบินด้วยความเร็วมากกว่า 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยความเร็วระดับนี้แม้แต่ระบบต่อต้านขีปนาวุธรุ่นใหม่อย่าง Aegis หรือ THAAD ของสหรัฐก็ยังมีข้อจำกัดในการตอบโต้เพราะเวลาในการตรวจจับและทำลายมีเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ในด้านโครงสร้างขีปนาวุธ DF-17 ประกอบด้วย 2 ส่วนหลักคือตัวจรวดขับดันและหัวรบร่อน DF-ZF ตัวจรวดใช้เชื้อเพลิงแข็งที่สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ส่วนหัวรบสามารถแยกออกจากตัวจรวดหลังทะลุชั้นบรรยากาศ จากนั้นจะร่อนลงมายังเป้าหมายในลักษณะที่คล้ายอากาศยานแต่มีความเร็วสูงมาก และยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางบินได้อย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะโจมตีที่ใด สำหรับการใช้งานจริง DF-17 มักติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ เทล ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและซ่อนตัวได้ง่าย ลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถทำลายได้ก่อนการยิง ซึ่งเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ เอาชนะด้วยความคล่องตัวของกองทัพจีน ในปี 2026 ความสามารถของ DF-17 ได้ถูกพิสูจน์แล้วในการซ้อมรบหลายครั้งในเขตตะวันออกของจีน และมีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นและไต้หวันว่ามีการทดสอบยิง DF-17 จากชายฝั่งฟูเจียนไปยังเป้าหมายจำลองในทะเลจีนตะวันออก ซึ่งเป็นการแสดงพลังอำนาจที่สื่อถึงความพร้อมในการใช้งานจริงในสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่น่ากังวลคือ DF-17 ยังสามารถติดตั้งหัวรบแบบนิวเคลียร์ได้ แม้ว่าข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่า ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถรองรับหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กเพื่อใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการสร้างแรงกดดันทางการเมืองหรือยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ hypersonic อย่าง DF-17 ยังมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความมั่นคงของภูมิภาค เพราะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ต้องถูกพัฒนาใหม่ และยังส่งผลให้ประเทศต่างๆ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และแม้แต่ชาติอาเซียนต้องหันมาพิจารณาการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านป้องกันขีปนาวุธในระยะกลางถึงยาว ในทางยุทธศาสตร์ DF-17 ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ส่งเสริมแนวคิด ต่อต้านการเข้าถึง หรือ Anti-Access Area Denial A2 AD ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่จีนใช้ในการจำกัดการเคลื่อนไหวของกองกำลังต่างชาติ โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ในเขตทะเลจีนใต้และทะเลจีนตะวันออก การมีอยู่ของ DF-17 ทำให้สหรัฐและชาติพันธมิตรต้องปรับแผนยุทธศาสตร์ใหม่ โดยเน้นการใช้ระบบป้องกันหลายชั้น การกระจายกำลังทางทะเลและการพัฒนาเทคโนโลยีตรวจจับเป้าหมายความเร็วสูง ซึ่งล้วนต้องใช้งบประมาณมหาศาล สุดท้ายนี้ DF-17 ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธอีกหนึ่งลูกในคลังแสงของจีน แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของสงคราม ที่ความเร็วความแม่นยำและความยืดหยุ่นขององค์การโจมตี กลายเป็นหัวใจขององค์การยับยั้งและการป้องปรามศัตรู ในขณะที่ประเทศต่างๆ ยังแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยี hypersonic เราคงต้องจับตาดูว่า DF-17 และอาวุธลักษณะเดียวกันนี้จะส่งผลอย่างไรต่อความมั่นคงของภูมิภาค และต่ออนาคตของสงครามยุคใหม่ นี่คือ Thai Arsenal หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ